ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ลีนานะคะ ในโอกาสที่ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ในสาขาตจวิทยานะคะ อาจารย์เป็นผู้ที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ
สวัสดีครับ ปกติอาจารย์ลีนาจะบอกว่าผมเป็น role model ของอาจารย์นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงคืออาจารย์เป็น role model ของผมนะครับ ผมชื่นชมเสมอในความตั้งใจทำงานนะครับ ในความดีของอาจารย์ ในความเป็นที่รักของอาจารย์ที่เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ ก็ขออวยพรให้อาจารย์ลีนาเนี่ยก้าวหน้าในทุกๆด้านนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะฮะ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณครับ
เนื่องในโอกาสที่อาจารย์ลีนาหรืออาจารย์จิ๋มของพวกเรานะคะ ได้รับการโปรดเกล้า เป็นศาสตราจารย์แพทย์หญิงลีนาจุฬาโรจน์มนตรี คนล่าสุดของภาควิชาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ก็ขอแสดงความยินดี มาณที่นี้นะคะ น้องจิ๋มเป็นคนเก่งและดีที่เพียบพร้อมนะคะ สมควรอย่างยิ่งที่จะได้ตำแหน่งนี้นะคะ ขอยินดีด้วยค่ะ และยินดีกับภาควิชาเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ผมขอแสดงความยินดีกับน้องจิ๋มนะครับลีนานะครับในโอกาสที่จิ๋มได้รับโปรดเกล้าเป็นศาสตราจารย์คนล่าสุดของภาควิชาตจวิทยานะครับจิ๋มเนี่ยเป็นต้นแบบของอาจารย์ที่เก่ง ดีแล้วก็มีคุณธรรมมากก็ขอสนับสนุนสนับสนุนให้จิ๋มนะครับ เป็นที่พึ่งของน้องๆแพทย์ประจำบ้าน Resident Research Fellow ต่อๆไปนะครับขอแสดงความยินดีนะครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับศาสตราจารย์ลีนานะครับที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นศาสตราจารย์นะครับก็อยากให้ก้าวต่อไปนะครับเป็นกำลังของศิริราชนะครับขอให้เป็นสสิบเอ็ดในเร็ววันนี้ต่อไปครับขอบคุณครับ
ดีใจมากๆกับอาจารย์ลีนาหรือว่าน้องจิ๋มที่น่ารักของพี่นะคะที่ในที่สุดก็เป็นศาสตราจารย์ซึ่งถือว่าอายุน้อยที่สุดในตอนนี้ อาจารย์จิ๋มเนี่ยเป็นคนที่เหมาะที่สุดแล้วที่จะเป็นนักวิชาการขยันขันแข็งทำงานดีและมากไปกว่านั้นก็คือใจดีแล้วก็เรียกว่าเป็นนางฟ้าของทุกๆคนนะคะก็ในโอกาสนี้นะคะพี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องจิ๋มแล้วก็ขอให้ได้เป็นสสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอย่างเร็วๆด้วยค่ะ
ก็เนื่องในโอกาสที่อาจารย์ลีนานะคะได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์นะคะในนามของสาขาวิชาภูมิแพ้ผิวหนังและอิมมูโนวิทยานะคะก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ลีนานะคะอาจารย์ก็มีความทุ่มเทนะคะแล้วก็เหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้เป็นอย่างยิ่งค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ลีนาด้วยนะคะ ในวาระที่อาจารย์ได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์นะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็คิดว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความรอบรู้มากนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้รับมากๆเลยนะคะ อาจารย์ทำได้ดีทั้งในบทบาทของการเป็นครูแพทย์ที่มีผลงานวิจัยที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็สอนทั้งในระดับนสพ แล้วก็แพทย์ประจำบ้านได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ในฐานะที่เป็น คุณหมอนะคะ ก็ดูแลคนไข้ได้ดีมากๆเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์จิ๋มค่ะ หนูดีใจมากๆค่ะที่ได้เรียนทำงานดูแลผู้ป่วยและทำวิจัยร่วมกับอาจารย์ค่ะ อาจารย์เป็นคนทุ่มเทมากๆค่ะและดูแลผู้ป่วยดีมาก อาจารย์เป็นเหมือน role model ที่ทำให้หนูอยากเติบโตไปเป็นตจแพทย์ที่ดีแบบอาจารย์ค่ะ
ค่ะก็ขอเป็นตัวแทน Resident และ Research Fellow นะคะ ร่วมแสดงความยินดีกับอาจารย์ลีนา หรือว่าอาจารย์จิ๋มที่เคารพรักของป๊อปนะคะ เนื่องในโอกาสที่อาจารย์ได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ค่ะ ก็ส่วนตัวนะคะได้มีโอกาสทำงานกับอาจารย์จิ๋มตั้งแต่สมัยเป็น Research Fellow ค่ะ อาจารย์เป็นคนที่เก่งมาก ขยัน แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ ก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ที่เป็นต้นแบบแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับพวกเรา Resident แล้วก็ Research Fellow ทุกๆคนค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ด้วยมากๆอีกครั้งนะคะ